สวัสดีค่ะ เดือดระอุ Brooklyn ประกาศตัดขาดพ่อด้วยการทำแบบนี้ กลายเป็นประเด็นร้อนในโลกออนไลน์เมื่อ Brooklyn เบคแฮมถูกจับตาหลังปรากฏตัวออกเดทกับภรรยา นิโคล่า เพรส ที่ลอสแองเจลิส พร้อมเผยเห็นรอยสักบริเวณต้นแขนที่ถูกแก้ไข ซึ่งเดิมเป็นรอยสักอุทิศให้คุณพ่อเซอร์เดวิด เบคแฮม โดยรอยสักรูปสมอที่เคยมีคำว่า Dad พาดอยู่ ถูกสักทับจนแทบมองไม่ออก ขณะที่ข้อความ Love you Buzz ซึ่งเป็นชื่อเล่นที่เดวิดได้เรียกลูกชายคนโต ก็ดูจางลงอย่างเห็นได้ชัด นอกจากนี้ยังมีรายงานว่า Brooklyn เริ่มลบรอยสักชื่อของน้องชาย โรมิโอและครูซ ที่เคยสักไว้เมื่อปี สองพันยี่สิบ อีกด้วย ก่อนหน้านี้ไม่นาน Brooklyn เพิ่งออกแถลงการณ์ชัดเจนว่าไม่ต้องการกลับไปคืนดีกับครอบครัว ยิ่งทำให้การเปลี่ยนแปลงรอยสักครั้งนี้ ถูกมองว่าเป็นอีกสัญญาณของความร้าวฉานในครอบครัวเบคแฮม จนแฟนๆถกเถียงกันสนั่น การกระทำครั้งนี้แรงเกินไปหรือไม่ ขอบคุณที่นี่ ดอทคอม ค่ะ